เตรียมส่งเสบียงกันครับ กัปตันรูปหล่อ ถึงแล้วครับเป้าหมายครับผม พนักงานเพิ่นมาเตรียมรับแล้วครับเพิ่นเตรียมมาขับเครนครับผม เอาเครนลงมารับ เตรียมเทียบลำครับเตรียมเทียบลำ
อะไรนะ โอเคลงไหม
ครับ หย่อนบีแบกลงมาแล้ว ขออนุญาตเอาของขึ้นแป๊บเดียวครับผม
ไว้แน่ไม่ไว้แน่ไม่ขาดเงินรู้เลยเนี่ย ไว้ใส่ตะขอไว้ เกี่ยวใส่ตะขอไว้ ไป เดี๋ยวมันไม่หมด
คลิปคลิปละพอนะ
เอา เอาเดียวพอ
เลยครับเลยเลย เอาเที่ยวแรกขึ้นไปก่อนครับ เลยเลยเลย
ยกขึ้นเยอะเลยดิ
เคนบ่มีแห้งมันหนักกันแล้ว
ขี่ทั้งสาด เอาตอนนี้กู